ห้าสิ่งนะครับที่ควรระวังในการขับรถช่วงฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับใครขับขี่รถยนต์หรือว่าเดินทางโดยใช้ถนนนะต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะบอกครับห้าสิ่งห้าอย่างนะที่ต้องควรระวังในการใช้รถใช้ถนนในช่วงฝนตกนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งนะครับไม่ควรขับรถเร็วนะครับเพราะว่าถ้าขับรถเร็วเนี่ยโอกาสที่เราจะเกิดอุบัติเหตุมันมีมากมายเหลือเกินนะครับก็ต้องขับรถใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับไม่ควรขับเร็วจนเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาละอองฝนมาเกาะตามกระจกเนี่ยจะมองเห็นกระจกหรือมองเห็นวิสัยทัศน์ด้านนอกนะครับได้ไม่ดีนะครับก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้นนะครับผมสองเรื่องของระบบการเบรกนะครับฝนตกเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปในพวกระบบการเบรกต่างๆนะเวลาเราเบรกเนี่ยอาจจะทำให้เบรกได้ไม่ดีเท่าเหมือนตอนถนนแห้งหรือว่าตอนที่พื้นเป็นปกตินะครับผมอันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังนะว่าเรื่องของเบรกนะครับควรหมั่นเช็คเบรกให้พร้อมใช้แล้วก็ไม่ควรเบรกแบบกระทันหันนะครับอาจจะเกิดให้รถมีการเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำต่างๆได้นะครับผมสามนะครับพยายามเปิดไฟหน้ารับเปิดไฟตัดหมอกไว้นะครับผมเพราะว่าเวลาที่มีรถสวนเลนกันมาเนี่ยครับฝั่งที่เขาสวนเลนมาจะเห็นว่ารถของเรานะครับขับมาอยู่นะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกหนักเนี่ยบางทีมันอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับผมต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็พยายามใช้ไฟให้เป็นประโยชน์นะครับผมสี่นะครับเวลาขับบนถนนน่ะเรามักจะเจอเป็นแอ่งน้ำตามข้างทางใช่ไหมหรือว่าเวลาเราลงอุโมงค์เงี้ยครับจะเจอน้ำขังใช่ไหมครับต้องสำรวจนะครับว่าถ้าน้ำมันสูงนะครับเราไม่ควรลุยนะครับผมแต่ถ้าเกิดน้ำมันไม่ไม่สูงมากเนี่ย มันก็พยายามนะครับปิดแอร์นะครับแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับในการขับรถนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถลุยน้ำไปได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าน้ำลึกมากน้ำเยอะมากก็ไม่ควรลุยนะครับมันก็เสี่ยงนะครับต่อการน้ำเข้าเครื่องนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมห้านะครับถ้าเจอพายุเข้าหนักๆมองไม่เห็นเส้นทางหรือว่ามันมืดมากนะครับแนะนำว่าให้จอดพักนะครับเปิดไฟฉุกเฉินไว้ข้างทางนะครับผมมันจะทำให้เรานะครับปลอดภัยนะครับก็คือว่าอย่าไปเสี่ยงนะครับถ้าเกิดฝนมันตกหนักเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจำเป็นก็พยายามค่อยๆเดินทางแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รีบร้อนหรืออะไรนะก็พยายามจอดข้างทางเพื่อที่ว่ารอให้ฝนมันซาลงแล้วก็ค่อยขับก็ได้นะครับผมโอเคครับทั้งหมดห้าอย่างนะครับช่วงฝนตกนี้ก็เป็นข้อระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับผมอ่าขับขี่ปลอดภัยนะช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็ดูแลรถยนต์กันด้วยนะครับผมด้วยความห่วงใยจากโปรรถบ้านนะครับ